สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พามาเที่ยว เขาพนมรุ้ง มาดูของจริง
ครับในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนฤชาโฆษาศิวิไลพร้อมด้วยท่านวาทินีโฆษาศิวิไลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับจะได้นำหัวหน้าส่วนราชการครับได้ เที่ยวชมตลาดอารยธรรมวัดดำรุงนะครับ ชมชิมช็อปแชะแชร์แล้วก็เช็คอินนะครับ เพื่อ
นี่ได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่
ครับในโอกาสนี้ครับทางด้านของตัวแทนตลาดอารยธรรมวัดดำรุงครับมีของที่ระลึกที่จะเป็นการต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับขออนุญาตมอบของ